เอาหัวเราะห้าสิบ เอายักไหล่ห้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
เอายักไหล่ห้าสิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
แล้วเฮ่ดังปัง
เฮ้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 
สุดยอดตบมือตัวเองหน่อยค่ะ น่ารักมากเรามาจากโรงเรียน อะไรนะ ว้าวถ้าพี่พูดชื่อถึงห้องไหนให้ห้องนั้นเฮ่นะนะคะมสี่ ยกมือด้วยมสี่มสี่มหกมหกมห้ามห้า มห้า นะ เราคงจะแตกไหม นะคะวันนี้ค่ะพี่อุ๋มจิ๋มอยากจะชวนน้องๆมาคุยกันสนุกๆวันนี้น้องๆได้เรียนไปทั้งหมดห้าคิวเลยนะรู้จักไหม
รู้จักไหมเอ่ย
ห้าคิวรู้จักไหม ไม่รู้จักหรอจะชวนไปรู้จักแบบสั้นๆง่ายๆไวๆห้าคิวมีอะไรบ้างวัน
เออ
ครับ
คิวแรกค่ะ
ครับผมอ่า ห้า คิว ก็คือทักษะชีวิตที่ถ้าเกิดว่าน้องๆสามารถเรียนรู้ได้น้องๆสามารถทำได้นะครับ ก็คือมันเป็นการวัดความสามารถ ห้า ด้านเนาะ ห้า ด้านนี้มีอะไรบ้างนะครับ ด้านแรกก็คือความฉลาดทางด้านสติปัญญานะครับ ความคิดความจำอ่ะ
เคยได้ยินใช่ไหมครับ
นะครับ
ไอ คิว
ไอ คิว นะครับ ไอ คิว คือการคำนวณต่างๆ ตอนที่เราเรียนหนังสือเราจะใช้ด้านนี้เยอะเนาะ ต่อมาด้าน อี คิว คืออารมณ์ความรู้สึก เมื่อกี้นี้ตอนที่เราทำกิจกรรมแดดร้อนเรายังมีความรู้สึกร่าเริงไหม เราทำกิจกรรมกับเพื่อนเนี่ยเรามีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนไหมนะครับ ช่วยเหลือกันไหม อันนี้ก็คือ อี คิว เนาะนะครับ ด้าน เอ คิว ก็คือด้าน ความสามารถในเรื่องของการเอาชนะปัญหาและอุปสรรคนะครับ อย่างเช่นมีอะไรที่ยากๆนะครับ มีสิ่งที่มันเหนื่อยลำบากเราสามารถทนมันได้ไหมนะครับเราเอา
ครับ อ่าฮะ
ฝ่าฟันปัญหาด้าน เอ็ม คิว นะครับ คุณธรรมจริยธรรม เราสามารถตัดสินได้ไหมว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่ถูกหรือสิ่งที่ผิดนะครับ
ครับ
คุณธรรมจริยธรรมเนี่ยมันอยู่ใกล้ตัวเราเนาะ ดังนั้นถ้าเราตัดสินแล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ควรทำได้ นั่นก็คือเรามี เอ็ม คิว สูงนะครับแล้วก็
อ่าฮะสุดท้ายอันนี้มาใหม่เลย
ดี คิวนะ ครับ ดี คิว ก็คือความสามารถในเรื่องของการใช้เทคโนโลยีสื่อสารต่างๆนะครับ การที่เราควบคุมใจของตัวเองไม่ใช้ เทคโนโลยีพร่ำเพรื่ออย่างเช่น
อือฮึ
ทำกิจกรรมเรียนหนังสือหรือทำงานเราสามารถควบคุมไม่ใช้มันได้ไหมนะครับ
อ่าฮะ
อันนี้ก็คือด้าน ดี คิวเนาะ
รวมถึงการรู้เท่าทันเทคโนโลยีด้วยนะครับ
ใช่รู้เท่าทันเทคโนโลยีต่างๆนะครับ การโดนหลอกบนโลกออนไลน์เนาะ
อืมซึ่งปกติเราคุ้นเคยกันดีกี่คิว
กี่คิวจ๊ะ
มีคิวไหนที่เราคุ้นเคยกันดีบ้างครับ ไอ คิว กับ
จ้า
อี คิว สองอย่างเนาะถ้างั้นวันนี้พี่ๆเพิ่มให้อีกสามคิวนะครับ เอ คิว เอ็ม คิว แล้วก็ล่าสุดเพิ่งมาได้ไม่กี่ปีคือ ดี คิว นั่นเอง
อ่า ศักยภาพนะคะการพัฒนาด้านเด็กและเยาวชนค่ะซึ่งโครงการนี้เราได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะจากบ้านพักเด็กและครอบครัวร่วมกับพี่ๆสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดเชียงรายนะคะและส่วนพี่ๆวิทยากรก็มาจากสมาคมสร้างสรรค์อนาคตเด็กและเยาวชนค่ะเรามาร่วมมือกันเพื่อมาหาพื้นที่ที่สามารถส่งเสริมและพัฒนาด้วยเรื่องของธรรมชาติด้วยเรื่องของวิถีด้วยเรื่องของการเรียนรู้ในพื้นที่นะคะวันนี้เราพาน้องๆมาที่ไร่รื่นรมย์ค่ะซึ่งเราอยากให้น้องๆได้มาเรียนรู้ แลกเปลี่ยนกันหลากหลายวันนี้น้องๆสนุกไหมคะสนุกไหมโอ้โหสนุกไหมคะ ชอบฐานไหนสามฐานที่ผ่านมาชอบฐานไหนลูกตอนนี้อยู่บนหัวกันหมดเลยนะคะฐานนี้นะคะ <laughs> ฐานผ้ามัดย้อมทำไมหนูถึงชอบฐานผ้ามัดย้อมลูก เพราะอะไรอ่ะเพราะอะไรคะ ใครตอบพี่บ้างวันนี้ใครชอบฐานอะไรตอบพี่หน่อยสิอ่ะเพราะอะไรคะ <laughs> ใครตอบได้ใครตอบได้อ่ะตัวเองชอบฐานอะไรลูก
ชอบฐานการป้อนอาหารแพะครับ
ทำไมคะทำไมเออ
เพราะว่า เพราะว่ามันน่ารัก <laughs> มันน่ารักแล้วก็ทำให้เราก็ทำให้เราได้รู้พืชต่างๆอย่างเช่น
อ่า
อย่างเช่นพืชชนิดหนึ่งที่เห็นประจำก็คือใบสาระแหน่ใช่ไหมครับ แล้วก็มันมันมีชื่อเรียกสักอย่างหนึ่งผมลืมไปแล้วมันชื่อ
จ้า เปปเปอร์มินต์ป่ะ
ชื่อแบบไฮโซไฮโซหน่อย
ชื่อไฮโซด้วย
<laughs> มันชื่อไฮโซไฮโซหน่อยครับ ใช่ครับ
สเปียร์มินต์
ใช่ครับอะไรอย่างนี้
อ่าสเปียร์มินต์เก่งมากตรงนี้เพื่อนเราหน่อยนี่คือสิ่งที่เราได้เรียนแต่พี่อมฉินมีของรางวัลให้นะ ระหว่างสีขาวกับสีฟ้าหนูชอบสีอะไร สีขาวเป็นกระเป๋าหน้า อ่าวันนี้ค่ะขอไม้ด้วยค่ะ เออพี่พี่ไม่เห็นน้องเลยกรุณายืนขึ้นหน่อยลูก <laughs> ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ฐานไข่เค็มนะคะ ก็ทำให้เราได้เรียนรู้กับการทำไข่เค็มค่ะ
อืม
ก็ได้รู้ส่วนผสมต่างๆ แล้วก็ทำให้เราได้ไข่เค็มกลับบ้านด้วย
อืม อ่านี่แหละสำคัญชอบสีไหนจ๊ะ
สีขาวค่ะ
สีขาวค่ะโอ้วันนี้สีขาวไข่ออก เดี๋ยวนะ ใครชอบไข่เค็มอีกคะมีไหมนู่นหลังสุดทำไมคะขออนุญาตเอิ้นได้ไหมคะเอาไหมเอาไหม มาข้างหน้าเลยทำไมถึงชอบทานไข่เค็มคะ เปิดไมค์เปิดไมค์ให้น้องด้วย
ฮัลโหล
ค่ะ
อ่าทำไมถึงชอบ เพราะว่า มันได้เรียนรู้เรื่องการทำไข่เค็ม การไข่เค็มที่มันแปลกใหม่กว่าที่อื่น
เออมันยังไงมันแปลกยังไงชอบมากเลยมันแปลก
ใส่ อ่า ตะไคร้หอม
ใส่ตะไคร้หอมโอ้มันแปลกตรงที่ว่าต้องใส่ตะไคร้หอมเพราะปกติเราเจอมีไหม
ไม่
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มีผมก็เลยชอบใช่ไหมคะ
แตกต่างจากที่อื่นจากที่เคยเห็นมา
ต่างจากที่อื่น ครับแล้วผมเลยสนใจใช่ไหมคะสุดยอดเลยหนูชอบสีอะไรลูก
ครับ สีฟ้าครับ
สีฟ้าหนูได้สีฟ้าค่ะลูกต่อไปฐานผ้ามัดย้อมยกมือ ใครชอบฐานผ้ามัดย้อมบ้างโอ้มาไปนี้ค่ะ ทำไมถึงชอบฐานผ้ามัดย้อมคะลูก
เพราะว่าเราได้ ถ่ายทอดศิลปะของเราค่ะ ใส่ไปในผ้ามัดย้อมค่ะ
ชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลก
ชิ้นเดียวหนึ่งเดียวในโลกค่ะ
ใช่
เราสามารถทำให้คนที่เราชอบได้ด้วยนะคะ
ไอ้จ้า ลายที่ได้หนูหนูเกิดลายใหม่ขึ้นไหมจากที่พี่ๆเขาสอนมีลายใหม่เกิดขึ้นไหม
อันเดียวที่เขาสอนนะคะ
ตามพี่เป๊ะไหม
ไม่เป๊ะค่ะไม่เหมือนที่เขา
ที่คอยสนับสนุนกิจกรรมดีๆให้เด็กและเยาวชนนะคะเดี๋ยวขอเรียนเชิญท่านหัวหน้านะคะบ้านพักเด็กและครอบครัวนะคะท่านสาโรจน์อยู่กิ่มนะคะได้มาพบปะกับน้องๆนะคะขอเรียนเชิญค่ะ
ครับก็ขอขอบคุณนะครับทีมงานทุกท่านที่มีส่วนร่วม ในการนำเอ่อ ห้าจี ใช่ไหมครับ ห้าจี มาเอ่อเอ่อโทษ ห้าคิว นะครับมาแนะนำให้กับน้องๆเอ่อจากโรงเรียน บุญเรืองนะครับอย่างที่เอ่อทางวิทยากรบอกแล้วนะครับว่าวันนี้เป็นโครงการลักษณะของความร่วมมือนะครับจากผู้ใหญ่ใจดี หลายๆท่านนะครับเอ่อไม่ว่าจะเป็นทางคณะคุณครูโรงเรียนบุญเรืองวิทยา เอ่อหรือจากทางเทศบาลตำบลบุญเรืองหรือว่าทางสมาคมสร้างสรรค์อนาคตเด็กและเยาวชนนะครับแล้วก็มี หน่วยงานบ้านพักเด็กและครอบครัวนะครับซึ่งเป็นหน่วยที่สนับสนุนในเรื่องของงบประมาณ ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้และที่สำคัญก็คือการที่เราได้มาพบปะร่วมทำกิจกรรมกันในวันนี้นะครับเราก็ได้รับ ความสะดวกสบายหลายสิ่งหลายอย่างนะครับจากเจ้าของพื้นที่นะนะครับคือท่านผู้บริหารของไร่รื่นรมย์นะครับไร่รื่นรมย์คือท่าน วีรศักดิ์นะครับผู้ใหญ่ใจดีที่ผมกล่าวมาทั้งหมดนี้ขอให้น้องๆนักเรียนนะครับโรงเรียนบุญเรืองวิทยาช่วยปรบมือแสดงความขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ครับ ขอบคุณครับ นอกจากจะได้ ประโยชน์ในเรื่องของ ห้าคิว แล้วนะครับเสริมนิดหนึ่งนะครับในเรื่องของการทำกิจกรรมวันนี้เท่าที่สังเกตดูนะครับ น้องน้องทุกคนนะครับส่วนใหญ่เอาแค่สีหน้าหรือว่าการแสดงออกทุกคนค่อนข้างจะตอบรับในเรื่องของความสนุกสนานนะครับก็เลยทำให้ มีความเชื่อว่าอย่างน้อยเนี่ยการมาทำกิจกรรมในวันนี้นะครับการมาทำกิจกรรมวันนี้เนี่ยทุกคนเนี่ยทุกคนนะครับจะได้รับความรอบรู้นะครับจะมีความเข้มแข็งนะครับเกิดความเข้มแข็งเกิดความแข็งแกร่งในเรื่องของความรอบรู้รอบรู้อะไรอย่างน้อยสามฐานการเรียนรู้ที่นี่ก็คือฐานในเรื่องของเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกผักในเรื่องของการอะไรนะให้อาหาร แพะแกะนะครับรอบรู้ในเรื่องของการเกษตรรอบรู้ในเรื่องของ การทำ ไข่เค็มอะไรนะสมุนไพรนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือรอบรู้ในเรื่องของการทำ มัด มัด มัดผ้าย้อมสีหรือมัดอะไร นะครับอย่างน้อยเนี่ยรอบรู้ที่เราเอ่อได้มีโอกาสมาพบปะกันในวันนี้อย่างน้อยก็แสดงถึงการ มีการให้เกียรตินะครับให้การเคารพนับถือซึ่งกันและกันได้รู้จักกันนะครับแล้วก็อีกตัวนึงก็คือในเรื่องของ รอบรู้ความดีแล้วก็เชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะมีความสุขนะครับกับการทำกิจกรรมในวันนี้จากการหลายๆคนเนี่ยได้แสดงออกอย่างสนุกสนานนะครับที่สำคัญก็คือว่านะครับ เสริมในเรื่องของการเรียนรู้ในเรื่องของคุณธรรมนะครับบอกให้ทราบนิดหนึ่งว่าในส่วนของจังหวัดเชียงรายเรานะครับจังหวัดเชียงรายเราเป็นหนึ่งนะครับในโซนภาคเหนือที่เป็นจังหวัดจังหวัดนำร่องในเรื่องของคุณธรรมนะครับในฐานะที่หน่วยงานบ้านพักเด็กนะครับและครอบครัวและก็อีกหลายๆหน่วยนะครับซึ่งมีส่วนร่วมในเรื่องการขับเคลื่อนองค์กรคุณธรรมนะครับก็อยากจะเห็นเด็กเยาวชนแกนนำเด็กเยาวชนหรือสภานักเรียนหรือว่าสภาเด็กและเยาวชนเนี่ยได้เป็นนะครับแกนนำเด็กเยาวชนคุณธรรมเพื่อร่วมกันสร้างสรรค์นะครับพัฒนาชุมชนพัฒนาสังคมพัฒนาประเทศชาติของเรานะครับตรงนี้นะครับก็ขอฝากในเรื่องของเอ่อการขับเคลื่อน คุณธรรมนะครับก็ขอเป็นกำลังใจนะครับให้กับน้องๆทุกคนนะครับเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ที่ดีในวันหน้านะครับสโลแกนของการส่งเสริมการพัฒนาเด็กและเยาวชนนะครับเขามีอยู่ว่าเด็กคิด วันนี้เราเป็นเด็กใช่ไหมครับเด็กคิดเด็กทำเด็กนำ ผู้ใหญ่หนุนนะครับอย่างน้อยเนี่ยในวันนี้ความร่วมมือต่างของผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลายทั้งหลายนะครับพร้อมที่จะสนับสนุนในเรื่องของการส่งเสริมการพัฒนาเด็กเยาวชนในวันนี้เพื่อให้เป็นพลเมืองนะครับที่ สร้างสรรค์ของประเทศชาติในอนาคตครับก็ต้องขอขอบคุณ ทุก หน่วยทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในร่วมในการมีส่วนร่วมขับเคลื่อนกิจกรรมในวันนี้ครับผมขอบคุณครับ
ค่ะกราบขอบพระคุณท่านค่ะ เดี๋ยวยังไม่หมดแค่
ที่สัญญาไว้วันนี้น้องๆท่านไหนนะครับที่กดไลค์นะครับ ถ่ายรูปแล้วก็เช็คอินนะครับของไร่ลมสวยๆนะครับห้ารางวัลนะครับเรามีแจกให้นะครับรางวัลที่หนึ่ง voucher เงินสดสามร้อยบาทนะครับสามารถแลกซื้อของในนี้ได้เลยก่อนกลับนะครับ อันที่สองนะครับ
เป็นร่มไร่รื่นรมย์ค่ะ
อันที่สามนะครับ ขนมแก้วมังกรอบแห้งจะมีทั้งหมดอยู่ห้าถุงนะครับ แล้วก็อันที่สี่นะครับ ตุ๊กตานะครับมีทั้งหมดห้าตัวนะครับ แล้วก็อันที่ห้านะครับมีสมุดโน้ตนะครับหนึ่งเล่มนะครับ
ก็ เป็นสมุดโน้ตของไร่รื่นรมย์เลยนะคะ
อันนี้หกไหมคะ
อ่ะครับผม
สนใจไหมสนใจยัง
อ่ะเงื่อนไขครับวันนี้ใครกดไลค์กดแชร์แล้วก็เช็คอินของไร่ลมบ้างครับยกมือขึ้น
มีไหมคะได้เท่าไหร่คะลูก
ได้ครับใครเช็คอินแล้วก็มียอดไลค์เยอะๆใครคิดว่าเยอะสุดออกมาหน้าๆเลยครับห้าคน
ค่ะใครคิดว่ายอดตัวเองเยอะสุดลุกขึ้นมาเลยค่ะ ใคร
เท่าไหร่ครับ
ใครมั่นใจว่าของตัวเองมากสุดขึ้นมาเลยค่ะ
อ่าคนนี้ห้าสิบสองครับห้าสิบสอง
ห้าสิบสองค่ะ
ก้อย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 
คนนี้เท่าไหร่ครับ
ท่านอื่นล่ะคะสามอันก็ออกมาเถอะ
คนนี้เท่าไหร่เอ่ย อ่าสามสิบอ่าอะไรครับด้านนี้เลยด้านนี้เลยอ่าใคร
สามสิบค่ะ ห้าสิบสองสามสิบนะคะ
ใครมีเยอะกว่าห้าสิบสองครับใครมีเยอะกว่าสามสิบ
อันนี้ลำดับหนึ่งลำดับสอง
อ่าเท่าไหร่ครับเท่าไหร่ครับผม ฮะ
สิบสองอ่าโอเคอ่าเท่าไหร่ลูก
สิบสองอ่าโอเค
สิบสามอ่าอยู่นี่ค่ะ
สิบสาม รู้สึกว่าจะเพิ่มเรื่อยๆคนเนี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดินขึ้นมา
อ่ะเดินเข้ามาเลยครับผม
ข้างหน้านิดนึงนะคะ
เดินเข้ามาเลยครับเข้ามาเลย เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ขึ้นมาด้านบนเลยค่ะ
อ่ะคนนี้คนนี้เท่าไหร่ครับ
ขึ้นมาเลยลูก
อันนี้ห้าสิบสี่คนนี้สามสิบสองคนนี้ สามสิบสองอ่าเท่าไหร่โอเคคนนี้เท่าไหร่ครับ อ่ะ สิบสามคนนี้สิบสองอ่ะโอเคครบแล้วนะครับห้าท่าน
เอ๊ะ กลุ่มกลุ่ม กลุ่มสี่คนนั้นได้เท่าไหร่คะ อ๋อ
เอาคนนี้ยี่สิบสามแล้ว
ยี่สิบสามแล้วค่ะเปลี่ยนลำดับค่ะ มีลำดับ เดี๋ยวเราเล่นลำดับค่ะ ข้างในมีใครเพิ่มอีกไหมคะ ยี่สิบเจ็ดแล้วค่ะ
ยี่สิบเจ็ดมีเปลี่ยนลำดับไหม
จากน้องขึ้นมาสามสิบนี่ไปยี่สิบเจ็ดแล้วนะคะ
เปลี่ยนลำดับไหม
หกสิบค่ะ
หกสิบ อ่ะโอเคครับผม ก็ได้ประมาณนี้นะครับ เท่าไหร่ครับผม อ่าสามสี่นี่เท่าไหร่ครับสามสอง
อ่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ห้า
ห้าอ่าโอเคครบครับผม
ต่อไปค่ะลำดับที่สองจะเป็นร่มของไร่รื่นรมย์นะคะ แล้วก็ลำดับที่สามนะคะจะเป็นผลไม้อบแห้งของทางไร่รื่นรมย์ค่ะ ลำดับที่สี่นะคะจะเป็นตุ๊กตานะคะน้องหอม ค่ะและส่วนลำดับที่ห้าจะเป็นสมุดโน้ตนะคะ